ฉันไม่เห็นพ่นน้ำได้เลยไม้กายสิทธิ์ฉันเป็นของเก๊หรือเปล่า
สีเหลืองเหมือนสี
ไหน
บ้านเรา
เธอน่ะ
ทำไมฉันไม่เห็นใช้ไม้กายสิทธิ์ในการ
เด็กผู้หญิงบ้านซีทิลิน
ในการพ่นน้ำได้เลยอะ
ไหนเธอบอกสิว่าเธอชอบดอกกุหลาบสีอะไร
ฉันชอบสีดำน่ะ
จริงหรือเปล่า
ความหมายมัน
เพราะอะไรล่ะ
ฉันไม่ได้ท
ชอบสีโดนัทค่ะ
ำเมื่อกี้ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อืม
ไม่มีใครสังเกตนะ
แบบนี้หรือเปล่าที่เธอหมายถึง
เธอก็ด้วย
เดี๋ยวฉันขอลองทำอีกรอบ
ดอกกุหลาบสีรุ้งอยู่ในหีบนี้ก็ได้นะ
นักเรียนคนไหนที่ยังไม่เก็บไม้กายสิทธิ์แล้วยังร่ายเวทอยู่
เอ็ดวิน
ก็จะขอเชิญให้ออกไปจากเรือนกระจกแห่งนี้
ไม่มีอะไรทั้งนั้นพวกเธอก็เงียบเงียบๆไว้สิ
อ้าวไงงั้น
ไม่มีอะไรทั้งนั้น ไม่มีอะไรทั้งนั้น
งั้นเชิญร่ายเวทกันออกไปเลย ฉันจะไม่สอนแล้ว
เห็นไหมบอกว่าไม่มีอะไรทั้งนั้น ถ้าเกิดพวกเธอเงียบไว้
นายเงียบเลยชูชู
มีคนแอบได้ค่ะ
อยากจะให้ทุกคนฟังฉันว่าตอนไหนควรที่จะได้โบกไม้กายสิทธิ์